สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หนังสือเสียงคนเก่งพูดต่าง คนเก่งต้องพูดไม่เหมือนใครแต่ได้ใจและทุกสิ่งที่ต้องการ คิมยังโฮเป็นผู้เขียน ตองสิริ ทองคำใสเป็นผู้แปล จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to ครับ ใน podcast นี้เป็นบทที่สามที่มีชื่อว่า วาทศิลป์เหมือนศิลปะฟันดาบ ลิ้นยาวสามนิ้วจะฆ่าหรือช่วยชีวิตคนสักห้าคนก็ย่อมได้ สุภาษิตตะวันออก หัวข้อ เหตุเกิดจากคำคำเดียว ผมเคยมีเรื่องบาดหมางกับเพื่อนเพราะว่าพูดจาไม่ระวัง จนเกือบจะเสียเพื่อนคนเก่าไป ผมรู้จักกับเพื่อนคนนี้ตั้งแต่ สามสิบ ปีก่อนในร้านหนังสือมือสองที่ขายหนังสือต่างประเทศในซอยแห่งหนึ่ง ทุกท่านครับ ทุกวันนี้เราจะสั่งหนังสืออะไรจากประเทศไหนบนโลกนี้ก็ได้ตามใจชอบ แต่ในสมัยนั้น หาหนังสือสอนการพูดที่ผมอยากได้ในเกาหลีใต้ยากมากครับ หรือแทบไม่มีเลย ตอนนั้นผมเห็นเพื่อนคนนี้คุยอยู่กับเจ้าของร้าน ซึ่งผมก็หาหนังสืออย่างไรก็หาไม่เจอ จึงเข้าไปแนะนำตัว เขาชื่อชอน เป็นคนจัดหาหนังสือในร้านนี้ และเสนอตัวว่าจะลองหาหนังสือที่ผมต้องการให้ ก่อนจะขอที่อยู่ติดต่อผมเอาไว้ นับจากวันนั้นเป็นต้นมาผมก็เริ่มซื้อหนังสือเล่มอื่นๆที่อยากจะได้ด้วยความช่วยเหลือจากชอนมาโดยตลอด หนังสือทำให้เราได้พบกันเรื่อยๆ จนเวลาล่วงมากระทั่ง สิบ ปี วันหนึ่งผมและชอนรวมถึงคนรู้จัก พวกเราชวนกันไปดื่ม ขณะที่คุยกันอย่างออกรสออกชาติก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า คุณชอน คุณนี่เหมือนจูกัดเหลียง วงเล็บขงเบ้งมากเลยนะ ในหนึ่งก็คือว่าเขาต้องการชมว่าชอนฉลาด ถ้าผมพูดเสริม นั่นสิ เหมือนจูกัดเหลียงจริงๆ เรื่องคงไม่เกิด แต่ผมคิดว่าชอนห่างไกลจากจูกัดเหลียงมาก เลยโผงไปว่า ไม่เห็นเหมือนจูกัดเหลียงเลย เหมือนบางทองมากกว่า แค่นั้นแหละครับ คุณชอนโมโหเดือดขึ้นมา แล้วถามว่า ว่าไงนะ ผมรู้จักเขามาเป็นสิบปี แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นเขาฉุนเฉียว โกรธจัดขนาดนี้ ก็อย่างที่เราทราบกันว่าตัวละครในสามก๊กผู้ทรงภูมิรองลงมาจากจูกัดเหลียง ก็เห็นจะเป็นบางทองหงดารุณนี่แหละครับ ถ้าเปรียบเปรยว่าเหมือนบางทองก็ถือว่าเป็นคำชมแล้วนะครับ ผมเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงโมโหได้ขนาดนี้ หรือบางทีเขาคงได้ยินคำว่าบางทองเป็นบับธง ซึ่งแปลในภาษาเกาหลีว่าหม้อหุงข้าวหรือเปล่า การสื่อสารไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่เราคิดนะครับ คำพูดพล่อยๆคำเดียวมีสิทธิ์สร้างความร้าวฉานได้อย่างไม่คาดคิด จริงอยู่ครับว่าคารมดีเป็นเรื่องสำคัญ แต่การที่เรารู้ว่าคนที่เรากำลังพูดอยู่ด้วยนั้นเป็นใคร และสามารถเลือกภาษาให้ถูกต้องถูกกาลเทศะได้นั้นสำคัญยิ่งกว่านะครับ หัวข้อต่อไป ภรรยาสี่แบบกลายเป็นปัญหา คนที่ต้องพูดต่อหน้าสาธารณชน หรือเขียนหนังสือมักจะเจอกับดักคล้ายๆกันนะครับ เราเรียกมันว่าหายนะจากคำพูด ผมเองก็เคยเดือดร้อนเพราะคำพูดมาแล้วครับ ซึ่งผมเคยเป็นแขกรับเชิญให้กับรายการวิทยุแห่งหนึ่งเป็นเวลากว่าสองปี ส่วนใหญ่เรื่องที่ผมพูดก็จะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในที่ทำงานและครอบครัว รูปแบบรายการก็คือให้พิธีกรรายการถาม ส่วนผมก็จะเป็นฝ่ายตอบ มีอยู่วันหนึ่ง ผมพูดเรื่องภรรยาสี่แบบออกอากาศ และนั่นได้สร้างปัญหาตามมาให้กับผมครับ ประเภทของภรรยามีสี่แบบ ประเภทแรกคือแบบลา ภรรยาแบบลาจะทำแต่งาน ถึงสามีจะพยายามสร้างบรรยากาศเอาอกเอาใจ เธอก็จะบอกว่าไม่มีเวลาจูจีด้วยหรอก แล้วก็ทำแต่งานหาเงินต่อ ภรรยาประเภทที่สองคือแบบลูกสุนัข คือภรรยาที่ขี้อ้อน พอสามีเลิกงานมาเธอก็จะรีบยิ้มแย้มแจ่มใสออกไปต้อนรับ รู้จักใช้มารยาหญิงจูบกอดสามีอย่างเร่าร้อน ส่วนประเภทที่สามคือ แบบหมู ภรรยาแบบหมูจะคุยเก่ง รูปร่างจะขยายออกด้านข้าง ทั้งๆที่ตอนสาวๆพร้อมเพรียวดีเหลือเกิน พวกเธอจะชอบแวะเวียนไปจับกลุ่มคุยกับบ้านโน้นบ้านนี้ตลอด ประเภทที่สี่ก็คือ ภรรยาแบบแมว ภรรยาแบบแมวนี่มักจะข่วนหัวใจคนอื่นๆ เธอจะแต่งองค์ทรงเครื่องสวยงามเสมอ ใส่ใจดูแลตัวเองมาก ถ้าใครติเธอเพียงนิดเดียว ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นสามีหรือลูกเธอก็ตาม เธอก็พร้อมที่จะขีดข่วนพวกเขาให้เป็นแผล ส่วนใหญ่ภรรยาประเภทนี้มักจะเป็นพวกแม่เลี้ยงหรือผู้หญิงที่หย่าร้างนะครับ ทันทีที่รายการจบลงก็มีคนโทรศัพท์เข้ามาที่สถานีจนสายแทบไหม้เลยล่ะครับ ไม่ได้โทรเข้ามาชมนะครับ โทรเข้ามาด่าแล้วก็ต่อว่ากันมากมาย ซึ่งปลายสายก็ต่างเป็นพวกแม่เลี้ยงกับแม่ม่ายหย่าร้าง มีหญิงม่ายอยู่คนหนึ่ง คุยสายกับผมและเธอก็พูดว่า ดิฉันติดตามผลงานคุณมาตลอดนะคะ ไม่เคยพลาดเลย แต่วันนี้คุณพูดจาร้ายกาจเหลือเกิน ฉันนี่แหละค่ะแม่เลี้ยง ฉันไม่อยากให้ใครมาตาหน้าว่าเป็นแม่เลี้ยงใจร้าย ถึงขนาดยอมคุมกำเนิดไม่ให้ตัวเองมีลูก และก้มหน้าเลี้ยงลูกติดของสามี เหมือนเขาเป็นลูกของฉันจริงๆ หากสามีฉันได้ฟังที่คุณพูดในวันนี้ เขาจะคิดกับฉันยังไง เสียงสั่นเครือของเธอทำให้ผมรู้สึกผิดมาก ผมเพียงต้องการพูดให้ฟังแค่แบบสนุกสนุก แต่กลับกลายเป็นว่าไปตอกย้ำบาดแผลในใจของผู้หญิงบางกลุ่มให้เจ็บแสบกว่าเก่า แม้จะบอกว่าทำพลาด แต่จะมีอะไรพลาดได้น่ารังเกียจเท่านี้อีกแล้วครับ คำพูดที่ไม่ดีไม่ได้จบลงตรงที่ตัวเราเองโดนตำหนิเท่านั้นนะครับ เพราะวันถัดมาพิธีกรรายการได้กล่าวขอโทษอย่างเป็นทางการอีกครั้ง หลังจากนั้น ห้า วัน หนังสือพิมพ์รายวันฉบับหนึ่งเขียนถึงผมในคอลัมน์ จดหมายจากบรรณาธิการติเตียนผมว่า ไม่มีอะไรจะเปรียบเทียบแล้วหรือไง ถึงได้นำคนไปเปรียบเทียบกับสัตว์ แต่การเปรียบคนกับสัตว์ยังไม่ใช่ปัญหา ที่เป็นปัญหาจริงๆก็คือการสร้างบาดแผลแก่กลุ่มคนแบบจำเพาะเจาะจงด้วยคำว่าส่วนใหญ่ภรรยาประเภทนี้มักเป็นพวกแม่เลี้ยงหรือผู้หญิงที่หย่าร้างต่างหาก นับจากนั้นผมระมัดระวังกับงานเขียนและงานบรรยายมากขึ้น โดยเฉพาะคำวิจารณ์กลุ่มคนในประเด็นอ่อนไหว หากเลี่ยงได้ ผมจะหลีกเลี่ยงไปเลยครับ หัวข้อต่อไป เผด็จการในสื่อมวลชนและองค์กรรัฐ แต่แล้วความเสียหายที่คิดไม่ถึงก็เกิดขึ้นกับผมเพราะงานเขียนของผมจนได้ครับ ครั้งหนึ่งหลังจากเสร็จงานบรรยายที่โรงแรมแห่งหนึ่ง มีนักข่าวจากหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์มาขอสัมภาษณ์ผม เข้ามาพร้อมกับช่างภาพ การสัมภาษณ์เปิดฉากด้วยคำถามมันห้วนจากเขาว่า คุณคิดอย่างไรกับข่าวในหนังสือพิมพ์ เอ บี ซี วันนี้ครับ ขอสงวนชื่อจริงนะครับ ผมก็ถามกลับไปว่าในข่าวหนังสือพิมพ์ เอ บี ซี มันมีอะไรเหรอครับ พอดีผมยังไม่ได้อ่านเลยครับ เรื่องมีอยู่ว่า หน่วยงานในกระทรวงมหาดไทย ปัจจุบันก็คือกระทรวงการปกครองและมหาดไทย ออกคำสั่งให้ข้าราชการฝึกฝนการเจรจาสื่อสารกับประชาชน พวกข้าราชการจึงขอหนังสือคู่มือประกอบ ทางหน่วยงานจึงนำกฎ หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อในหัวข้อปฏิบัติการจิตวิทยาเพื่อการพูด จากหนังสือของผมไปย่อและเผยแพร่โดยเปลี่ยนชื่อหนังสือ ซึ่งประเด็นที่สร้างปัญหาคือเนื้อหาว่าด้วยเคล็ดลับการปฏิเสธ ก็แน่ล่ะครับ หน่วยงานราชการได้นำเนื้อหาจากผลงานของนักเขียนไปเผยแพร่ต่อโดยไม่ขออนุญาตก่อนนั้น เป็นเรื่องผิดกฎหมาย แต่จะลอกเลียนแบบอย่างไรก็น่าจะขัดเกลาคำพูดบ้าง ทว่าทางหน่วยงานลอกเนื้อหาหนังสือไปโต้งๆ ทั้งกลยุทธ์ รีจะโกหกต้องโกหกให้ใหญ่พอของฮิตเลอร์ จงหาเรื่องติรูปร่างของผู้หญิงที่เราไม่ถูกใจ พอเนื้อหาแบบนี้ถูกนำไปบรรจุอยู่ในหนังสือที่หน่วยงานตั้งชื่อว่าคู่มือสนทนากับประชาชน มันจึงเป็นธรรมดาที่จะมีคนไม่พอใจ พอเรื่องไปถึงสื่อผู้รับผิดชอบในหน่วยงานที่กำลังตื่นตกใจก็ไม่พูดเรื่องลอกเลียนเนื้อหาหนังสือของผม บอกแค่ว่าเนื้อหาอบรมราชการของกระทรวงเป็นงานเขียนของผมคิมยองโฮเท่านั้น บริษัทหนังสือพิมพ์ไม่รอตรวจสอบกับผมก่อน พวกเขาเล่นข่าวนี้ถึงสามวัน พร้อมใส่ความคิดเห็นส่วนตัวประณามผมไปด้วย หนังสือพิมพ์ฉบับอื่นและสำนักข่าวโทรทัศน์ต่างหยิบยกรายงานข่าวจากเจ้าแรกมาอ้างอิงและรายงานออกสื่อซ้ำต่อกันเป็นทอดๆ ผมถูกใส่ร้ายป้ายสีอย่างอยุติธรรมที่สุด แต่อย่างไรก็ตามสำหรับสื่อมวลชนผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่ใช่ฝ่ายที่ผมจะต่อกรด้วยได้ ใจจริงแล้วผมนึกอยากฟ้องร้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยฐานละเมิดลิขสิทธิ์งานเขียนของผมด้วยซ้ำ แต่ตัวรัฐมนตรีเองท่านผิดอะไรเล่า สุดท้ายปัญหานี้ก็จบลงด้วยการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ออกมากล่าวในรัฐสภาว่า เราต้องขอโทษที่ทำงานพลาด นำหนังสือที่มีลิขสิทธิ์การค้ามาใช้จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ ทว่าชื่อเสียงของผมนั้นจมดินเรียบร้อย โชคดีที่นักข่าวจากหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์ฉบับหนึ่ง มาเก็บข้อมูลจนเข้าใจเบื้องลึกเบื้องหลัง เขาจึงช่วยเขียนแก้ข่าวให้ ข้อผิดพลาดในคำพูดทำร้ายคนอื่นโดยที่เราไม่เจตนา ส่วนข้อผิดพลาดในงานเขียนก็อาจย้อนมาทำร้ายใครต่อใครได้เช่นกัน วาทศิลป์นั้นเหมือนศิลปะการใช้ดาบ คนเก่งดาบหากใช้มันช่วยเหลือคน ดาบจะเป็นเครื่องมือช่วยชีวิต หากใช้มันฆ่าคน ดาบจะเป็นเครื่องมือสังหาร เช่นเดียวกัน คนชำนาญการพูด หากนำคำพูดไปใช้ในทางที่ดี ย่อมก่อผลสำเร็จ ก่อความเจริญแก่ตนและผู้อื่น แต่ถ้าหากนำไปใช้ในทางร้าย คำพูดย่อมทำร้ายคนอื่น มีหนำซ้ำที่สุดแล้ว มันยังย้อนมาทำลายตัวเองอีกด้วย จบบทที่สาม เรื่องวาทศิลป์เหมือนศิลปะฟันดาบ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะครับ แล้วพบกันต่อไปในบทที่สี่ครับ สวัสดีครับ